สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Gogo Ninja วันนี้จะมาบอกวิธีอัพเลเวลไวๆทำยังไงนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ วิธีเติมโค้ดกดมาที่โปรไฟล์ครับ โค้ดรางวัล กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ วิธีอัพเลเวลไวๆนะครับ อย่างแรกเราต้องมีพลังกายครับ พลังกายหาได้จากไหน แม่น้ำซันสึ ฝึกนินจาพิเศษ บัตรรายเดือน แล้วก็แพ็คเติมเงินสุดคุ้ม อย่างที่2นะครับ เรามาดูฟังก์ชันสิทธิพิเศษฝึกฝนนะครับ ข้างล่างเลเวลนินจาของเรานะครับ สิทธิพิเศษฝึกฝนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดใช้ทั้ง 3 อันแบบของผมนะครับ อ่านรายละเอียดข้างล่างมันจะให้เราปลดล็อกอยู่นะครับ เรามาที่ฟังก์ชัน drop หลายเท่านะครับ อันที่ 3 นะ ตอนนี้ฟังก์ชันนี้ของผมเลเวล2นะครับ ถ้าอยากอัพเวลให้ไปอัพขั้นสนามฝึกนะครับ ให้เราตั้งค่าตัวคูณนะครับ ของผมใช้ได้แค่ 2 เท่านะครับ จากนั้นให้เราไปที่ฟังก์ชันอัตโนมัติครับ ให้เราตั้งค่าการ drop ของได้เลยครับผม แล้วก็กดเริ่มครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ หลอด XP สีเขียวนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมอย่างไวนะ แล้วก็พลังกายของเราก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าผมตั้งค่าเป็น 2 เท่านะครับผม ของผมก็จะลดครั้งละ 2 นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ หลอด XP นะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมวิธีอัพเลเวลแบบไวๆครับผมเกม Gogo Ninja นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอเล่นเกม Gogo Ninja อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า